กิจกรรมบนเว็บไซต์จักรกลคำราม กิจกรรมง่ายๆที่มาคลิกๆแป๊บเดียวรู้จักกับพี่ไลฟ์ฟรีของเรามากขึ้นแลกรับ 40 Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมกับจักรกลคำรามครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม GenshinImpact อย่าลืมนึกถึงร้าน RICHMAN SHOP นะแพ็คคูณ2รีแล้วไปเติมกับ RICHMAN SHOP กัน เติมผ่าน UID ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ ID Password ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ ไปเติมกัน กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผม โดยกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์นะ เพื่อนๆสามารถเข้าจากตัวของเว็บไซต์ GenshinImpact ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาตัวของลิงก์เว็บไซต์แปะเอาไว้ใน pin comment นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าจากตรงนั้นได้เลยครับ โดยพอเราคลิกเข้าไปในตัวของเข้าร่วมกิจกรรมปุ๊บ ก็จะเจอกับหน้านี้เลยครับ นี่ จักรกลคำรามครับ เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบชื่อ UID ให้เรียบร้อย แล้วก็มากดเพื่อเริ่มได้เลยครับ นี่ในฉากนี้ก็จะเจอกับพี่ไลฟ์ลี่ของเราเดินมาบอกว่าอีกไม่กี่วันต้องส่งใบเสนอราคาชิ้นส่วนจักรกลแล้ว ไปดูความคืบหน้าในโซนการผลิตกันเถอะแล้วก็จะมีปุ่มขวาเนี่ยให้เราเลือกขยับครับ
เพลงไปใช้ก่อนนะในช่วง
เราก็กดปุ่มเดินไปได้เลย ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นจำนวนของการตรวจสอบครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 การตรวจสอบครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เราก็จะเดินเข้ามาครับ นี่มาเจอกับคนแรกครับ เดี๋ยวไปกินอะไรที่โรงอาหารสวัสดิการพิเศษดีนะเราก็จะขึ้นเครื่องหมายตรวจสอบครับ คลิกเพื่อตรวจสอบเขาไป โดยเขาเนี่ยจะจับเวลาตรวจสอบเรานะครับผม 12 วินาทีแบบนี้ ให้เรานะครับคลิกที่จุดต่างๆ เพื่อหาจุดที่ต้องสงสัยครับอย่างเช่น ที่ปากของเขามีขนมอยู่เอ้ยเปื้อนเป็นคราบอาหารหรือเปล่า ลองคลิกที่ตัวของรถเข็นด้านหลัง นี่หิวหรือตะกะกันแน่ คลิกอะไรก็คือไม่สนใจกินอย่างเดียวเลยครับ คุณนักกินคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าผมแค่ชอบกินน่ะ คนนี้ผมแค่ชอบกินน่ะ หิวก็จะกินน่ะ พี่ไลฟ์ฟี่ของเราเนี่ยเขาก็เลยเตือนมานิดนึงครับว่าถ้ากินแล้วเนี่ยก็ยังจะหิวอยู่อย่างนี้นะครับผมก็คงต้องดูแล้วอะว่ามีสาเหตุมาจากปัจจัยทางจิตหรือเปล่า เอาคนเป็นนักกินอย่างเราเนี่ย ก็แอบสะดุ้งอยู่เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ คนแรกครับผมเขาซุกขนมเอาไว้เต็มตัวไปหมดเลยครับ เป็นนักกินครับ ไปคนถัดไปครับ คนที่สองง่วงนอนนะครับผมขอบตาม่วงมาเลย เก็บได้เยอะขนาดนี้แล้ว นี่เขานั่งนับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ครับ ลองสำรวจดูเขาครับ อันดับแรกเราเห็นขอบตาเขานี่ดำปีเลย ในมือเขาเนี่ยเหมือนจะถือตั๋วอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ลองคลิกที่สมุดสิโอ้เขาเก็บเงินได้ไม่น้อยเลยนะครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งคนนะครับผมก็จะเห็นตัวของตั๋วสวัสดิการนะครับเขาบอกว่าตั๋วสวัสดิการนี้เขาได้มาจากการดูคณะละคร3คูปองนะก็คือไปดูละครแล้วก็แลกตั๋วมาแบบนั้นครับผมที่ไลฟ์ลี่ของเราถามเกี่ยวกับการผลิตครับผมเขาก็บอกว่าข้อมูลยังไม่มีครับเขาก็เลยบอกว่าน่าเสียดายนะแหมจะมาถามข้อมูลถ้าเกิดเก่งเรื่องตัวเลขเนี่ยจะเลื่อนขั้นให้ไปทำงานอื่นๆแต่ตอนนี้ช่างมันนะครับอารมณ์แบบติดซีรีส์จนไม่ได้ทำงานอดเลื่อนยศเลยครับอดเลื่อนขั้นการทำงานเลยครับ หลังจากเสร็จคนที่2แล้วนะครับก็จะได้รับตัวของโมล่าแล้วก็เพชรเพิ่มเติมครับกดยืนยันของรางวัลไปถัดมานะครับเราจะไปสำรวจคนถัดมาคนที่3ครับเดินมาเรื่อยๆเลย เจอกับพี่คนที่3ครับผมเขาก็ทำการฮัตจิ้วมาเลยครับผมการจะตรวจสอบคนที่3เนี่ยเราไม่มีจำนวนการตรวจสอบเหลือแล้วนะครับให้คลิกที่จำนวนการตรวจสอบเขาก็จะมี2ภารกิจเพิ่มเติมให้เราทำคือแชร์กิจกรรมนี้ครับโดยการแชร์ของเรานะครับสามารถกดเป็นแชร์แบบรูปภาพแบบนี้ได้นะเรียบร้อยครับหรือการรับชมวิดีโอเนี่ยก็คลิกขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาปุ๊บปิดไปเลยก็ได้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทั้ง2อย่างเราก็จะได้จำนวนการตรวจสอบเพิ่มขึ้นมาอีก2จำนวนนะครับเราก็มาตรวจสอบคนที่3กันครับ คนนี้มีรอยแผลเป็นอยู่ใต้ตาไหนดูซิมันดูเหมือนว่าแผลเป็นยังสดอยู่เลยนะครับอีกที่หนึ่งคลิกมาที่กล่องนะครับผมนวมชกมวยมันวางอยู่ในกล่องเครื่องมือครับ คนนี้เนี่ยเขาก็เลยเลิ่กลั่กครับบอกว่าเอ้ยใกล้จะเลิกงานแล้วก็เลยเตรียมของเอาไว้นะที่ไลฟ์ลี่ของเราก็บอกว่าวันนี้มีธุระเหรอทำไมแบบยังไม่ถึงเวลาเลิกงานดีเลยแบบเตรียมของเตรียมเลิกงานแล้วครับเขาก็บอกว่าเผอิญว่าวันนี้คืนนี้เนี่ยเขาจะมีไปโชว์ฝีมือที่สังเวียนมวยเขาก็เลยเตรียมตัวเอาไว้ครับเขาไม่ได้จะอู้งานนะแค่เตรียมตัวเอาไว้เฉยๆเรียบร้อยครับสำหรับคนที่3ถัดมาครับไปคนที่4ครับผมคนนี้เหมือนกำลังยืนร้องเพลงอยู่ครับบอกปีนี้ฉันต้องเป็นเบอร์1แน่นอนลองมาตรวจสอบเขาดูกันครับ อันดับแรกเลยคลิกไปที่ปากก่อนเลยครับดูอารมณ์ดีเชียวนะถัดมาคลิกไปที่กล่องด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติกล่องด้านขวาบ้างนี่คือใบเสนอราคาครับ เขาก็ตกใจว่าเอ้ยท่านยุคทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ แค่แวะมาดูนะเขามาตรวจสอบครับตัวเลขการผลิตรายวันของคุณเหมือนจะสูงกว่าคนอื่นมากคุณรับมือได้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเป้าหมายเล็กๆครับเขาก็จะตั้งใจดูแลคนที่มาทำงานได้อย่างดีครับไม่มีปัญหาแน่นอนเขาก็เลยบอกว่าขอให้โชคดีกับเป้าหมายเล็กๆด้วยนะนี่นอกจากแบบตั้งใจทำงานแล้วก็จะไปเป็นนักร้องก็ตั้งใจนะนี่ให้กำลังใจกันไปครับ เรียบร้อยครับเมื่อคุยครบ4คนเราก็จะได้รับ40 Primogems แล้วก็เพชรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับหลังจากตรวจตาตัวของบริเวณป้อมปราการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วโซนการผลิตเรียบร้อยแล้วเราก็เอามารายงานกับเจ้าน้องเมรูซีนเอฟฟี่เขาก็บอกว่ามาส่งเอกสารน่ะ มาเลยครับเราจะส่งอะไรครับ ส่งลองแกล้งๆส่งจดหมายลาออกไปหา <laughs> เขาบอกว่าเอกสารเอฟฟี่เนี่ยที่ต้องการจริงๆก็คืออันนี้ลองจริงๆมันคืออันที่2นะทุกคนแอบแกล้งๆส่งตัวละครไป ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะสรุปแล้วก็คือต้องส่งจำนวนการผลิตและใบเสนอราคานั่นเองครับ เรียบร้อยถือว่าเราเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทั้ง 4 ภารกิจนะครับผมจากนั้นเราก็มากดรับวอลเปเปอร์สวยๆจากกิจกรรมนี้กันไปได้เลยครับคลิกที่ตัวของรูปกิจกรรมแล้วก็กดแชร์ภาพแบบนี้เซฟเก็บกันไว้นะภาพสวยๆแบบนี้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมบนเว็บไซต์นะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปที่ในเกมอีก1ครั้งนะครับแล้วก็จะเห็นว่าจะมีจดหมายใหม่ส่งเข้ามาเราก็ไปที่กล่องจดหมายได้เลยครับแล้วก็กดรับของรางวัลเรียบร้อยครับ40 Primogems แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับใช้เวลาทำไม่ถึง1นาทีมาคลิกๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ 120,237 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิป นี้ผมแล้วก็น้องลินนี
So long as the audience thinks that seeing is believing,
เนี่ยก็ขอตัวไป เตรียมของ ให้พี่ไลฟ์ลี่
there's no limit to the number of tricks I can pull off.
ของเราต่อแล้วนะ ครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.